ไปแล้วนะ
5 4 3 2พี่วัดปีนี้หนักหนาสาหัสอยู่นะ
ก็ต้องให้ท่านผู้ชมดูด้วยตาครับตั้งแต่มาถึงแล้วก็แอบส่องดูนะครับว่านางงามเราพรีเมียมจริงๆแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจแล้ววันนี้เรามาเคลียร์กันชัดๆตั้งแต่หัวจดเท้าว่าใคร perfect แค่ไหนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเจอคน perfect ที่แบบ เสียดายอ่ะเขาสามารถเป็นผู้ชนะได้เลยนะไม่ใช่ sweet talk ไม่ใช่พูดไปเกินจริงนะเขาสามารถชนะได้เลยเยอะมากยามที่อดอดอยากอยากยามที่แรงๆยามที่แบบขาดขาดบอกได้เลยว่าชี้ตัวมงได้เลย
แสดงว่าวันนี้ฟันธงได้แล้ว
คือ
ในใจมีรอยมาแล้ว
เอามีเยอะแยะเลยสำหรับได้ที่หนึ่งได้เลยโดยปกติอะ
อ่า
แต่ว่าเป็นปีนี้ที่เป็นปีที่มหาโหดมาก
ครับ
เพราะแต่ละคนมีของดีของตัวเองนะฮะบางคนเนี่ย
ครับ
performance มาดีอยู่แล้วโปรโมทมาจากประเทศดีอยู่แล้วมาจากเวทีใหญ่จากเวทีตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ก็มีกระแสมาเรื่อยๆแต่วันนี้ที่เซอร์ไพรส์ก็คือนางงามที่เป็นแบบเบอร์รองเบอร์สองอะไรเงี้ย
อืม
ที่กระแสน้อยๆบางคนบอกว่าผอมไปบางคนบอกว่านิ่งไปแต่วันนี้น่าจะ เติมกำลังมาเยอะ
อ๋อ
ดีดกันมากนะฮะ
ดี <laughs>
ดีดกันมากแล้วก็จะเตี้ยจะผอม
อ่า
ไม่สนใจ
อืม
สามารถทำให้ความเตี้ยกับความผอมดูเลือนลางหายไปได้
อ๋อแต่พร้อมไซส์นี่มา
โอ้โหน่าสนใจมากอยากจะเก็บไว้หมดเลยอ่ะสัก
เออ
อยากเก็บจริงๆอยากเก็บสัก10
ครับ
กว่าคน
เออ
นะฮะแต่ไม่รู้จะทำไงมันทำไม่ได้จริงๆนะฮะเสียดายจริงๆถ้าทยอยกันมาเนี่ยมงได้ที่หนึ่งเยอะมากยืนยันว่าเยอะมาก
โอ้โห เออ
ลาตินก็ยังคงแข็งแรง
ครับ
นะฮะเอเชียก็ไม่ยอมกัน
เอเชีย อืม
นะครับแต่ละคนก็มีฐานแฟนคลับค่อนข้างแน่นมากนะครับส่วน
ครับ
ผิวสีก็หลุดมาแบบแรงๆก็เยอะ
อืม
นะฮะแล้วก็ต่อสู้กันด้วยเทคนิคเยอะมาก
อ่า
เนี่ยนางงามยุคนี้เขาไม่ได้ต่อสู้กันด้วยดูรูปร่างอย่างเดียวแล้วเขาวางเกมว่าข้างหน้าทำอะไรข้างหลังต้องแก้อะไร
ครับ
ฟาดกันเดินฟาดกันเฟสขนาดนี้อะไร
ไทยแลนด์ก็เต็มที่แล้วนะ
อืม
สะดุดบ้างอะไรบ้างอย่าว่ากันนะครับเพราะว่าสถานที่ที่นี่สะดุดเยอะเพราะเนื่องจากมีร่องกระดาน
เออ อ่า ครับ
นะครับแล้วที่นี่ไม่อนุญาตให้เราตกแต่งเพิ่ม
อ๋อ
นะเป็นสถานที่ที่เขาต้องการเก็บไว้แบบนี้
ครับ
นะถ้าส้นสูงเล็กๆอ่ะจะลงไปใน
อืม
ร่องก็เราก็จะพบบ่อยนะฮะก็ไม่เป็นไร
อืมแต่อย่างปีนี้พี่วัดบอกว่า top 5ต้องอยู่ไทยทั้งหมดหนึ่งปีแล้วนะครับ
ก็คาดว่าอยู่ไม่ถึง1 ปีครับไม่ถึง1 ปีเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก็คงจะอยู่สนุกกับพวกเราสักระยะหนึ่ง
อ่า ครับ
นะครับแต่ไม่ถึงอยู่1 ถึง 1 ปีนะครับเพราะว่าตังค์หมดนะฮะ <laughs> เราเล่นนะครับก็เราจะได้ดูแลผู้ชนะคนเดียวที่จะทำงานได้เต็มที่ไม่งั้นเราต้องดูแลทุกคนด้วยแค่ top 5ก็หายากแล้วครับ
ครับ
ถ้าถามท่านผู้ชมทุกท่านหรือพี่ๆเพื่อนๆว่าถ้าเราจะเลือกเหลือลาตินสักคนเราจะเหลือใครดีฮะ
โอ้โห
ถ้าให้2คนก็ยังได้เราจะเหลือ2คนใครดีนี่คือเต็ม max แล้วมันก็ประมาณนี้
เออ โอ้
ค่ะ
ถ้ายืนหนึ่งในเอเชียต้องเหลือแค่คนเดียวอ่ะ
ต้องให้ใครเนี่ยโอ้โห
ใครจะต้องร้องไห้กลับบ้าน
เออ ต้องเลือกใครดี
ต้องเลือกใครครับเพราะว่าปีนี้มีแต่แรงๆทั้งนั้น
ก่อนจะมีสงครามเลยนะเอเชียเนี่ย
มันยากมากนะแล้วคือการที่จะเอาเขาตกรอบเนี่ยมันต้องมีเหตุผลเพียงพอ
ค่ะ
อ่า
แล้วภายใต้เหตุผลอันเพียงพอแล้วเนี่ยมันยังมีคนไม่มีเหตุผลอีกเยอะที่คอย support เขาเราจะต้องอุดหูไปอีกนานแสนนานขนาดไหน
อืม อ่าใช่
ถ้าทำเขาตกรอบกลับไป
เออ
เพราะฉะนั้นต้องฝากทุกท่านด้วยนะครับว่า เชียร์ใครก็ได้นะครับประเทศไหนก็ได้เราไม่มายนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วนะทำใจไว้แต่ล่วงหน้านะครับว่ามันจะเหลือเพียงแค่ได้มงกุฎรอง4คนและได้มงกุฎที่1แค่คนเดียวเท่านั้น
อืมอืม
ซึ่งผู้ชนะมีคนเดียวเท่านั้นจริงๆผู้หญิงที่
อืม
lucky ที่สุดในยุคโควิด -19 จะเป็นใครต้องรอติดตาม 27 มีนาคมนี้
ครับ แต่ปีนี้พี่ณวัฒน์
ค่ะอย่างอินเดียล่ะคะพี่ณวัฒน์
อินเดียเผอิญว่าเขาต่อ
เขาไม่มา
flight แล้วเขาตก flight ที่ดูไบ 2-3 วันไม่มี
อ๋อ
flight มากรุงเทพ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ quarantine วันสุดท้ายแต่หมออนุญาตให้ออกวันพรุ่งนี้ตอนเช้า
อ๋อ
แล้วคะแนนเป็นยังไงครับ
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวห้องสัมภาษณ์พรุ่งนี้เราจะมีรอบห้องดำนางงามทุกชาติรวมถึงอินเดียก็เข้าห้องดำด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวชุดว่ายน้ำเราไปให้กันรอบ preliminary ของอินเดียละกัน
อ๋อ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าปีนี้กรรมการเราอยู่ในที่ลับนะฮะที่นั่งอยู่นี่ไม่ใช่กรรมการนะฮะไม่มีสิทธิ์ให้นะนอกจากคอมเมนต์นิดหน่อยกรรมการเป็นระบบ
อ๋อ
social network
อืม
นะครับซึ่งเราจะไม่เปิดเผยตัวจนกว่าวัน final ครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้เขาดูออนไลน์อยู่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทำคะแนนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ทุกๆรอบจะเป็นกรรมการออนไลน์แต่ผู้เข้าประกวดจริงเราจะสลับกับบางเวทีที่ประกวดออนไลน์นะกรรมการอยู่จริง
อ่า เออ
นะฮะกลับไปกลับมาแบบนี้ครับ
เออ
แต่ไม่ถือ
พี่ณวัฒน์ครับประเทศที่มงไปแล้วนี่สามารถมงซ้ำได้ไหม
ไม่มีปัญหาครับมิสแกรนด์ไม่ได้ติดขัดเรื่องของการมงซ้ำมงซากหรือมง2มง 4นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าพอไหมที่จะมงได้
อ๋อ อืม เขาพร้อมไหมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พร้อมแล้วจัดเลยฮะไม่ได้มีปัญหาเลยแล้ว
อืม
มิสแกรนด์เนี่ยยืนยันเลยนะครับไม่มีการชนะจากเหตุผลอื่นเด็ดขาด
ครับ
ไม่ต้องมาซื้อเจ้าภาพนะฮะไม่ต้องมาชวนไปประกวดที่ประเทศ
เออ อ่า
ไม่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไม่ต้องโอนเงินมา
โอ้โห เออ
ถ้าเราอยากไปเราไปครับเพราะฉะนั้นมงไม่ซื้อนะครับ
เออ เออ
เราตัดสินเองแต่ถ้าอยากเป็นเจ้าภาพบอกมาแยกส่วนกันนะฮะไม่เอามาปนเปกันเด็ดขาดครับ
อ่า โอ
ค่ะพี่ณวัฒน์คะ
อันนี้ไม่ได้หมายถึง้เวทีไหนใช่ไหมครับเมื่อกี้
อ๋อไม่ก็เห็นตอนนี้เขาเป็นแฟชั่นอยู่เยอะก็เลยคิดว่าเราบอกจุดยืนของเราแต่ใครที่ทำแบบนี้ไม่ได้ผิดนะฮะ
อ่าอ่า
ค่ะ
มันเป็นวิถีแห่งธุรกิจเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ
อืม
เหมือนล่าสุด
พูดถึงนางงามที่ป่วยหน่อยค่ะ
นางงามที่ป่วยก็น้องบังเอิญว่า น้องล้มที่วัดพระแก้ว
อ๋อครับ
นะน้องล้มที่วัดพระแก้วแล้วจริงๆแล้ววันนี้ตกลงกันว่าน้องห้ามใส่ส้นสูง
ค่ะ
อ๋อ
ตอนซ้อมก็ห้ามใส่แล้วก็เราบอกกับตากล้องไว้แล้วว่า edit แคบเหลือแค่ครึ่งตัวให้น้อง
ครับ
ข้างล่างจะไม่ใส่ก็เดี๋ยวกะจะบอกพี่ๆสื่อมวลชนตอนน้องออกมาว่าโอเคขออนุญาตถ่ายรูปแค่ครึ่งตัว
อ่า
บังเอิญว่าน้องนึกยังไงก็ไม่รู้ผมเห็นเดินออกมาอ้าวใส่รองเท้า
สปิริต
ซึ่งยากมากเพราะว่ากำลังหาหมออยู่
โอ้
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เมื่อสักครู่ก็เลยสั่งให้เก็บเลยก็คือห้ามเดิน
อืม
เห็น
นะครับ เดี๋ยวเอารถเข็นลงไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ห้ามมา finale รวมด้วยกลัวพลาดครับ
ค่ะ
อ๋อ
นะก็ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ ไปล้มที่วัด น้องอาจจะไม่คุ้นชินกับพื้นที่มันไม่เสมอนะฮะแล้วก็นางงามใส่ส้นสูงด้วยวันนั้นฮะก็พลาดไป
เห็นน้องก็มีปัญหาสุขภาพก่อนนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเนาะ
ก็ ไม่ถึงกับเป็นปัญหาใหญ่ครับ เป็นปัญหาเรื่องกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของคนต่างชาตินะ
อะฮะ
allergic ง่ายอะไรง่าย แต่ปัญหาเดียวที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือปัญหาตอนนี้ยืนอยู่บนส้นสูงยากมาก
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าเขาบวมมากถ้าเขาถอดรองเท้าจะเห็นเขาบวมฝั่งขวาจนแดงฮะเมื่อเช้าก็เช็คกันอี
ครับ อ่า
เขาส่งตัวไม่ได้
กรอบหนึ่ง ไม่เป็นไรเราก็คิดว่าเขาเทใจให้เราอะนะเขามาแล้ว เราก็ต้องให้เขาร่วมทุกกิจกรรมเท่าที่จะร่วมได้
แต่ถือว่า
ก็ขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับ
แบบนี้มีคะแนนแบบว่าความพยายามความพยายาม
เอาจริงๆนะฮะเอาจริงๆนะฮะ
เด็กนิสัย
โจทย์ของมิสแกรนด์ก็คือสวยและพร้อมใช้
อืม
อ่า
นะฮะส่วนจิตพิสัยเราก็ต้องไปให้กันสุดตัว
อ่า
นะฮะแต่ถามว่าเรา happy ไหมเรา happy ที่น้องมีสปิริตสูงมาก
ครับ
อะฮะ
นะ
พี่วัด